หลังจากถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องความคุ้มค่าในการทุ่มงบประมาณถึง 39 ล้านบาทของกรุงเทพมหานครในการจัดไฟประดับตกแต่งบริเวณลานคนเมืองค่ะซึ่งทางกรุงเทพมหานครได้ออกมายืนยันนะคะว่างบทั้ง 39 ล้านบาทที่ทุ่มเทไปนั้นมีความคุ้มค่ามากแล้วค่ะ นางเบญไซกิยปัตย์ผู้ช่วยเลขานุการผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและรองโฆษกของกรุงเทพมหานครได้ชี้แจงค่ะว่าโครงการติดตั้งไฟประดับบริเวณลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานครได้จัดทำขึ้นเพื่อต้องการสร้างพื้นที่ความสุขให้แก่ประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่โดยจัดทำเป็นซุ้มอุโมงค์ไฟประดับ LED จำนวน 5 ล้านดวงติดตั้งเป็นรูปต่างๆภายใต้แนวความคิดสวนสวรรค์โดยมีจุดเด่นของงานคือการสร้างอุโมงค์ไฟ 3 มิติกว้าง 8 เมตรสูง 5 เมตรยาว 12 เมตรซึ่งเป็นการใช้เทคโนโลยีด้านไฟฟ้าระดับสูงสร้างเทคนิคให้ไฟเคลื่อนไหวเสมือนมีชีวิตเพื่อให้ประชาชนได้เข้าชมและถ่ายภาพเป็นที่ระลึกโดยใช้งบประมาณดำเนินการกว่า 39 ล้านบาทโดยกรุงเทพมหานครจะทำการเปิดไฟประดับให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เที่ยวชมกันตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคม 2558 เป็นต้นไปตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาและเปิดไฟต่อเนื่องเป็นเวลา 1 เดือนส่วนในวันที่ 31 ธันวาคมจะเปิดไฟประดับดังกล่าวตลอดทั้งคืนเพื่อเฉลิมฉลองการเข้าสู่เทศกาลปีใหม่นอกจากนี้บริเวณถนนดินสอซึ่งเป็นถนนใกล้ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครจะมีการปรับพื้นที่ให้เป็นถนนคนเดินในช่วงเทศกาลปีใหม่ตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2558 จนถึง 4 มกราคม 2559 ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาค่ะ ส่วนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงโครงการดังกล่าวนั้นหากจะถามถึงความคุ้มค่าของโครงการบางคนอาจได้เห็นความสวยงามดังกล่าวในหนึ่งครั้งของชีวิตก็ถือว่าโครงการมีความคุ้มค่ามากแล้วซึ่งหน่วยงานภาครัฐอื่นๆต่างก็มีงบประมาณจัดสรรสำหรับเทศกาลปีใหม่โดยกรุงเทพมหานครได้จัดสรรงบประมาณอย่างเหมาะสมสำหรับโครงการและยังมีแนวคิดที่แปลกใหม่ในการทำงานอีกด้วยค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะเราจะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของท่านผู้ช่วยเลขานุการผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและรองโฆษกกรุงเทพมหานครคุณเบญไซกิยปัตย์ค่ะ
39 ล้านเนี่ย มันเป็นงบประมาณของกรุงเทพมหานครเป็นภาษีของพี่น้องประชาชน
ครับ
ดังนั้นเนี่ย งบประมาณของกรุงเทพมหานครนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง ที่ไม่ได้มาก ซึ่งงบประมาณของกรุงเทพมหานครเนี่ยเราจัดสรรออกไปเนี่ยใช้ เพื่อที่จะรองรับให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีของเมืองแห่งนี้มากมาย
ครับ
นี่คืออีกหนึ่งในงบประมาณที่ส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ย39 ล้านเนี่ยทรายว่า มันมีคุณค่ามหาศาล ที่ผ่านมาเมืองหลวงของเราอ่ะไม่เคยมีการประดับไฟอย่างนี้ วันที่เรา เจอวิกฤตการณ์ทางการเมืองหรือวิกฤตการณ์ของเหตุอุทกภัย เราเจอวิกฤตการณ์ต่างๆที่ร้ายๆเหล่านั้นมาเนี่ย เราผ่านมันมาได้ มันไม่ใช่แค่ใครคนใดคนหนึ่งนะ แต่มันเกิดจากพลังความสามัคคีของคนไทยทุกคนของประชาชนที่รักกันสามัคคีกันเห็นอกเห็นใจเข้าใจจนกระทั่งนำพาพวกเราทุกคนคนไทยเนี่ยฝ่าวิกฤตเหล่านั้นมาได้ ถึงพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครแล้วก็พี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะบอกว่านี่คือเมืองหลวงของเรากรุงเทพมหานครค่ะและนี่คือครั้งแรกของเมืองหลวงของเราที่เราได้จัดงานเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งความสุขอย่างยิ่งใหญ่ที่จะมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครและประชาชนทุกคนเป็นความตั้งใจของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรและทีมผู้บริหารกรุงเทพมหานครที่อยากเห็นผู้คนในเมืองมีความสุข ไฟ 5 ล้านดวงกว่า 5 ล้านดวงที่อยู่ในลานคนเมืองแห่งนี้พร้อมที่จะมอบความสุขพร้อมที่จะทำให้คุณมีรอยยิ้มพร้อมที่จะทำให้คุณนั้นมีความสุขกันในช่วงคืนข้ามปีจนถึง 1 เดือนเต็มเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคม 2558 จนถึง 30 มกราคม 2559 เรียนเชิญพี่น้องชาวไทยทุกคนมาเที่ยวงานเมืองของเรานะคะเมืองหลวงของประเทศไทยกรุงเทพแสงสีแห่งความสุขค่ะ
คาดว่าบริเวณดังกล่าวนี้นะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวและประชาชนเข้าเที่ยวชมจำนวนมากค่ะซึ่งลวดลายในการประดับไฟจะเป็นลวดลายที่ออกแบบจากผู้เชี่ยวชาญนะคะเป็นลายไทยจากวรรณคดีเรื่องต่างๆที่มีความวิจิตรงดงามซึ่งไม่ใช่เพียงแค่ความสวยงามค่ะแต่ยังมีความรู้แฝงอยู่ในทุกๆลวดลายโดยกรุงเทพมหานครจะลงข้อมูลลวดลายไฟประดับไว้ในเว็บไซต์ www.bangkok.go.th ค่ะเพื่อให้ความรู้แก่ประชาชนเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ
ในช่วงหน้านะครับเราจะกลับมาติดตามข่าวสารของแต่ละสำนักงานเขตกันบ้างนะครับสำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ